Hello student, hello student. Teacher พิชชา Teacher พิชชา Teacher จะมา Teacher จะมา Teaching English, teaching English. Are you ready? พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว Let's go, let's go. Hello my lovely student. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน เจอกับ Teacher พิชชาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะ Teacher ก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องของการทักทายกันอีกแล้วนะคะพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทักทายเกี่ยวกับการถามว่าสบายดีไหม ก็คือ how are you พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้ว let's go.
How are you? สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน หลังจากที่ได้เรียนเรื่องการทักทายไปเมื่อคาบที่แล้ว ตอนนี้นักเรียนได้รู้จักเพื่อนใหม่กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะสอนวิธีการถามทุกสุขของเพื่อนๆ ไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยค่ะ
Hi. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Thank you.
วิธีการถามว่าเพื่อนของเราว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราลองไปดูอีกบทสนทนาระหว่างเจนกับจิลกันเลยค่ะ
Hello.
Hi. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you.
หลังจากที่นักเรียนทักทายเพื่อนว่า Hi หรือ Hello แล้ว ถ้านักเรียนต้องการจะรู้ว่า วันนี้เพื่อนๆของเราเป็นอย่างไร นักเรียนสามารถถามได้ว่า How are you ค่ะ แล้วถ้ามีใครถามนักเรียนว่า How are you? เราจะตอบกลับไปว่า I'm fine, thank you. แล้วถามเขากลับไปว่า and you ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูบทสนทนาและเข้าใจบทเรียนกันแล้ว เรามาฝึกพูดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันได้เลยค่ะ
Hi. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Thank you.
Hello.
Hi, how are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you.
ตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหมคะนักเรียน การทักทายเพื่อนๆนั้นง่ายนิดเดียว นักเรียนอยากมีเพื่อนเยอะๆ ก็อย่าลืมทักทายเพื่อนๆของเราด้วยบทสนทนาที่ได้เรียนในคาบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เราดูคลิปกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนเนื้อหานะคะ ลงไปในสมุดและทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ See you again next week.